7 คำถามที่ใครก็ต้องสงสัยเกี่ยวกับไวรัส COVID -19 ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า COVID -19 ที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ ทำให้ผู้ป่วยมีอาการปอดอักเสบรุนแรงจนถึงแก่ชีวิตได้ โดยเชื้อ COVID -19 จะแพร่จากคนสู่คนได้แล้ว ผ่านการไอ จาม หรือสัมผัสกับสารคัดหลั่งของคนที่ป่วย คลิปวิดีโอนี้จะพาท่านไปพบกับ 7 คำถามที่ใครก็ต้องสงสัยเกี่ยวกับไวรัส COVID -19 1. ไวรัสโคโรนาหรือ COVID -19 คืออะไร ไวรัสโคโรนาหรือ COVID -19 คืออะไร ไวรัสชนิดหนึ่งในตระกูลโคโรนาที่พบมานานกว่า 50-60 ปีแล้ว มีลักษณะคล้ายมงกุฎจึงตั้งชื่อว่าโคโรนาที่แปลว่ามงกุฎ สามารถก่อให้เกิดโรคได้ทั้งในสัตว์และมนุษย์ ซึ่งมนุษย์ก่อให้เกิดโรคทางเดินหายใจอักเสบ 2. ไวรัสโคโรนาหรือโควิดมาจากไหน คาดว่าอาจจะเกิดจากการติดเชื้อจากสัตว์ในตลาดสดอู่ฮั่น ประเทศจีน ซึ่งจากพฤติกรรมของไวรัส คาดว่าน่าจะเกิดมาจากงู โดยเชื้อจะส่งผ่านจากค้างคาวมาสู่งู และงูไปยังมนุษย์ 3. ติดต่อทางไหน แพร่จากคนสู่คนได้อย่างไร แพร่กระจายเชื้อได้จากละอองฝอย จากการไอหรือจาม น้ำลาย น้ำมูก ซึ่งหากร่างกายสูดดม เอาละอองฝอยจากการไอ จาม ของผู้ที่ติดเชื้อ ก็จะสามารถรับเชื้อไวรัสโคโรนาหรือ COVID -19 เข้าสู่ร่างกายได้ 4. รับเชื้อแล้วป่วยทันทีเลยไหม โรคนี้จะมีระยะฟักตัวประมาณ 2-14 วัน โดยอาจไม่มีอาการป่วยที่สังเกตเห็นได้ 5. อาการเป็นอย่างไร อาการจะคล้ายๆไข้หวัดทั่วไป คือมีอาการไข้ ไอ จาม มีน้ำมูก เจ็บคอ แต่หากมีอาการปวดเมื่อยเนื้อตัว เจ็บหน้าอก หายใจลำบาก ควรรีบมาพบแพทย์ด่วน เพราะอาจเกิดภาวะแทรกซ้อน อย่างอาการปอดอักเสบได้ 6. หากป่วยแล้ว เสียชีวิตไหม ผู้ที่เสี่ยงต่อการเสียชีวิตมักจะเป็นผู้สูงอายุ มีโรคประจำตัว คนที่มีภูมิต้านทานต่ำ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคน หากร่างกายมีภูมิต้านทานแข็งแรง ก็อาจจะเป็นแค่ไข้หวัด และสามารถหายเองได้ ข้อที่ 7 การป้องกันไวรัสโคโรนาหรือโควิด ป้องกันได้อย่างไรบ้าง มาดูกันเลย ข้อที่ 1 เชื้อไวรัสนี้ติดต่อผ่านทางลมหายใจ สารคัดหลั่ง เช่น น้ำมูก น้ำลาย ควรใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกัน 2. เชื้อไวรัสโคโรนาติดต่อในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เนื้อสัตว์ เช่น เนื้อหมู เนื้อวัว ควรทานแบบสุกเท่านั้น 3. ควรทานอาหารที่สุกแล้ว งดอาหารดิบและเนื้อสัตว์ป่า 4. หมั่นล้างมือหรือเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ 5. ไม่อยู่ใกล้ชิดผู้ป่วยที่ไอหรือจาม 6. หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่แออัดและมีมลภาวะที่เป็นพิษ 7. งดเดินทางไปยังพื้นที่ที่เสี่ยงโรคระบาด 8. ไม่นำมือมาสัมผัสตา จมูก ปาก ถ้าไม่จำเป็น 9. ไม่ใช้สิ่งของร่วมกันกับผู้อื่น เช่น ผ้าเช็ดหน้า แก้วน้ำ เป็นต้น และสุดท้าย อย่าลืมสังเกตตัวเอง หากท่านใดมีอาการไข้สูงกว่า 37.5 องศา ไอ เจ็บคอ น้ำมูกไหล หายใจเหนื่อยหอบ หายใจลำบาก ควรรีบมาพบแพทย์ทันที